แล้วคราวนี้พี่นิวก็เลยถามเขาว่ารู้จักอีกี้ปะ <laughs> นี่ไงเขาบอกอีกี้มันเป็นสกอย <laughs>
The pain you caused a permanent stain with
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะพี่นิวก็จะมาทำการแต่งตัวกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวโชว์รูปขึ้นมาให้ดูเลยดีกว่านะคะว่าแต่งเป็นใคร นั่นก็คืออีกี้นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักว่าอีกี้เป็นใคร คือจะบอกว่าคุณกี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเรียกอีทั้งคลิปเนี่ยมันจะดูไม่สุภาพนะคะ งั้นพี่นิวขอเรียกว่าคุณกี้กันแล้วกันนะ คุณกี้เนี่ยก็มาจากเพลงท่าทองซาวนะของยังโอมนั่นเองนะที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้ บอกกันเลยนะคะว่าคุณกี้ของเราเนี่ยก็อารมณ์เหมือนเป็นสกอยอะไรแบบนี้นะสกอย girl เอาแหละเดี๋ยวเรามาทำการแต่งตัวเป็นคุณกี้กันเลยดีกว่า พี่นิวนะขอใช้อวตารรูปแบบใหม่ละกันนะคะ และคราวนี้นะพี่นิวก็ได้ทำการซื้อทรงผมของคุณกี้ไว้แล้วนะ พี่นิวคิดว่าทรงเนี้ยมันเหมือนสุดแล้วนะทุกคนเนี่ยดูสิอ่ะมาดูกันนะคะนะพี่นิวว่าคิดว่าทรงเนี้ยมันเหมือนทรงผมของคุณกี้สุดแล้วอะและต่อมาเนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการซื้อชุดนะของคุณกี้ไว้แล้วนี่ ใส่เข้าไปเลยจ้าแบบนี้นะจ๊ะเพราะว่าคุณกี้ของเราเนี่ยใส่ชุดสีชมพูนะคะบอกเลยว่าชุดนี้คือเหมือนมากเหมือนเลยนะทุกคนนะนี่และต่อไปก็จะเป็นกางเกงนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณกี้ของเราเนี่ยใส่กางเกงแบบกางเกงแบบเดฟๆอะแล้วคราวนี้ก็จะเป็นกางเกงที่ลายๆแบบนี้นะคะ ซึ่งในเกม Roblox มันก็มีนะกางเกงแบบนี้ต่อมาก็จะเป็นรองเท้านะ ซึ่งคุณกี้เราเนี่ยใส่เป็นรองเท้าสีชมพูนะเราก็เลยใส่รองเท้าสีชมพูให้กับคุณกี้ไปนะทุกคนนี่แบบนี้นะคะอ่าเรียบร้อยอุ้ยแต่ว่าเหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปนั่นก็คือหน้าตานั่นเอง เพราะว่าคุณกี้ของเราเนี่ยแต่งหน้าได้แบบจัดจ้านมากๆเลยนะ แล้วพี่นิวก็คิดว่าหน้านี้ในเกม Roblox เหมือนสุดแล้วอะลองใส่เข้าไปนะคะมาดูกัน โอ้โห ทุกคน นี่มันแบบยุคไฮไฟเลยนะคะพี่นิวเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยไม่ทันยุคไฮไฟไฮไฟคืออะไรไฮไฟก็เปรียบเสมือน Facebook สมัยนี้นะคะ แล้วคุณกี้ของเราเนี่ยก็น่าจะเกิดในยุคไฮไฟนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็นคุณกี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปในเกม Roblox กันนะคะ แล้วคราวนี้ก็จะไปทำภารกิจกัน เอาไปกันเลย มาแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็พาคุณกี้นะคะ มาใน map Brookhaven นั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมาทำภารกิจนะคะภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเรานะคะจะเอามอเตอร์ไซค์นี่เลยเอามอเตอร์ไซค์ออกมานะทุกคนนะแบบนี้นะจ๊ะ แล้วคราวนี้เราจะให้คุณกี้ขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีมอเตอร์ไซค์ก่อนนะจ๊ะให้เอาสีนี้ละกันนะเป็นสีแบบชมพูพาสเทลนะคะ มาจ้ะแต่ความจริงแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ให้คุณกี้ขี่นะเราจะให้ผู้ชายในแมปนี้ขี่มอไซค์แล้วก็พาคุณกี้ซ้อนนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณกี้ของเราเนี่ยอ่าเป็นเหมือนสกอย girl นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผู้ชายคนไหนใน map เนี่ยขี่มอไซค์ให้คุณกี้ซ้อนบ้างเดี๋ยวเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์หาผู้ชายก่อนนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้เจอแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยเออจะบอกว่าในเซิร์ฟนี้นี่คือมีแต่ผู้หญิงหรือไงเนี่ยโอ้หาผู้ชายไม่เจอเลยทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขี่ขึ้นไปตรงหมู่บ้านดีกว่านะจ๊ะเผื่อจะแบบว่ามีผู้ชายมาขี่มอเตอร์ไซค์ให้คุณกี้พอเราขี่ขึ้นมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะไม่มีใครสร้างบ้านเลยโอเคทุกคนรู้สึกว่าคุณกี้ของเรานะจะหาผู้ชายไม่เจอเลยนะงั้นเราเอาผู้หญิงก็ได้นะไม่เป็นไรเอาใครดีอะเดี๋ยวนะเอาคนที่แบบว่าอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะอ้าวมอไซค์มอไซค์คอยมอไซค์คุณกี้เอ้ยเอาไปแล้วโอ้โห เดี๋ยวเอามอไซค์คอยกลับมาโอเคมอไซค์กลับมาแล้วเดี๋ยวขอทำการล็อกรถก่อนนะทุกคนนะเออจะได้ไม่มีใครเอามอไซค์คุณกี้ไปไหนนี่เธอเธอขับไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเราล็อกรถไว้อะนี่อ่ะเราก็ทักทายเขาไปนะจ๊ะแล้วเขาก็ทักทายเราตอบด้วยแล้วคราวนี้คุณกี้ก็เลยบอกกับผู้หญิงคนนี้ไปว่าให้ผู้หญิงคนนี้ขี่มอไซค์ได้ไหมเขาบอกว่าโอเคนะคะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อกให้นะเดี๋ยวเราปลดล็อกให้นะไปจ้ะเธอขี่จ้าเอาเดี๋ยวนะเธอเป็นใครเนี่ยไปเดี๋ยวเพิ่งอย่ามายุ่งเอาเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวเอา <laughs> อะไรเนี่ยเออมามามาเราซ้อนเราซ้อนอ่ะไปเราซ้อนเธอขี่เฮ้ยมาดิมาขี่เราแล้วเดี๋ยวยายหมวกส้มมาขโมยอีกไปโอเคเอาเดี๋ยวนะไม่ขี่อ่ะแล้วคนนี้นะคะคุณกี้ก็เลยบอกให้ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาขี่จ้าเร็วๆจ้าเราอยากเป็นสกอยเราอยากเป็นคนซ้อนอ้าวเขาบอกว่าไม่นะคะเอ้าทำไมล่ะ <laughs> แล้วคุณกี้ก็เลยถามกลับไปว่าทำไมล่ะทำไมเธอไม่ขี่ล่ะอ้าวเดินหนีเฉยเอาทำไมอ่ะอ้าวเดี๋ยวเดินหนีไปนู่นเลยเอ้างงเลยคุณกี้ผิดอะไรโอเคงั้นตอนนี้คุณกี้ขอล็อกรถก่อนดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวคุณกี้จะไปถามตำรวจดีกว่านะจ๊ะนี่ไงตำรวจอ้าเจอผู้ชายแล้วคุณกี้ก็เลยทำการทักทายคุณตำรวจไปนะจ๊ะคุณตำรวจจ๋าอ้าวทำไมนั่งนิ่งจังล่ะนี่ฉันไม่ได้เป็นโจรนะเออไม่ต้องเอากุญแจมือออกมาก็ได้แล้วคุณกี้ก็เลยบอกให้ตำรวจอะตามคุณกี้มาได้ไหมนี่นายนายตามฉันมาได้ไหมฉันจะพานายไปขี่มอเตอร์ไซค์โอ้รู้สึกว่าไม่มีใครฟังค่อยเลย <laughs> มาที่บ้านคนนี้ดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเออเขาเขาขี่ม้าในบ้านเลยเหรอเออว่าจะชวนมาขี่มอไซค์หน่อยคุณกี้คิดว่าเขาไม่น่าจะมาขี่มอไซค์กับเราหรือเปล่างั้นเดี๋ยวขอกดกิ่งก่อนดีกว่านะเผื่อเขาบอกว่าเขาอาจจะสนใจขี่มอไซค์อะไรแบบนี้นี่นายเออมาแล้วมาแล้วอุ้ยจะบอกว่าใช้รูปร่างอวตารเหมือนเราเลยอะคุณกี้ก็เลยบอกกับเขาว่านี่นี่เธอเธอมาขี่มอไซค์ไหมอะนี่นี่นี่มานี่เดี๋ยวเราเอามอไซค์ให้เธอดูนะคือแบบว่าเราอยากจะซ้อนมอไซค์อะนี่เธอเธอมาขี่มอไซค์ไหมเธออย่าเพิ่งเข้าบ้านดิคุณกี้จะชวนเธอมาขี่มอไซค์แล้วคุณกี้จะซ้อนอ้าวเดี๋ยวเข้าบ้านไปเลยล็อกบ้านไปอีกอ้าวไม่ได้สนใจคุณกี้เลยอ้าวเข้าไปในลิฟต์แล้วเดี๋ยวนะชาตินี้คุณกี้เนี่ยจะมีคนมาขี่มอไซค์ให้หรือเปล่าเนี่ยเธอเธอเธอรถเรารถเรารถเราเออได้ซ้อนแล้วทุกคนได้ซ้อนแล้ว <laughs> ได้ซ้อนมอไซค์จากคนที่มาขโมยรถคุณกี้นะคะขับดีๆนะขับดีๆนะเอาไปไหนล่ะนี่เธอจะว่าไปเขาก็แต่งตัวเหมือนอีกี้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาหานายคนนี้ดีกว่านะโอ้โหใส่หนวดสเฟิร์มเชียเอามอเตอร์ไซค์ออกมาเลยนะจ๊ะนี่นายนี่นายมาขี่มอเตอร์ไซค์ให้กับเราได้ไหมอะรู้สึกว่ายืนกินขนมอย่างเดียวไม่สนใจเลยเป็นไงล่ะดัดฟันสีทองด้วยรู้สึกว่าเราเจอคนไทยนะคะนี่เจอคนไทยด้วยเดี๋ยวนี่เห็นคนไทยแวบๆชมพู่อะไรเนี่ยชมพู่ตกดินเฉยไหนละชมพู่แต่ดูเขาใส่หน้าตาเขามานะคะเนี่ยคุณกี้ก็เลยทำการทักทายเขาไปนะทักเขาว่านายแล้วเขาก็บอกว่าไรโอ้โห ทำไมน้ำเสียงห้วนจังล่ะแล้วเขาก็พิมพ์ว่าใครแล้วก็บอกอ้าวเดี๋ยวบอกนะว่าเขาจำพี่นิวได้เนี่ยแล้วคราวนี้พี่นิวก็เลยถามเขาว่ารู้จักอีกี้ปะ <laughs> นี่ไงเขาบอกอีกี้มันเป็นสกอย <laughs> แล้วพี่นิวก็ต่อเพลงไปว่าไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตนะคะแล้วเขาก็ขำ <laughs> ฮ่าฮ่านะคะ <laughs> แล้วเขาก็พิมพ์มาว่าอีกี้ตึงจัด <laughs> แสดงว่าเขารู้จักอีกี้นะเนี่ยแล้วคนนี้นะคุณกี้ก็เลยบอกกับคนนี้ไปว่าขี่มอไซค์พาซ้อนหน่อยจีอ่ะไปเดี๋ยวเรานะไปไปนั่งรอบนตรงซ้อนนะคะดูซิว่าเขาจะมาหรือเปล่านะคะแล้วคนนี้พี่นิวก็เลยบอกว่ามาเลยมาเลยแล้วเขาก็บอกว่าเราจะซ้อนเอ้าเอาแล้วใครพาเราขี่อีกเนี่ยเดี๋ยว <laughs> จะสำเร็จไหมเนี่ยโอ้โถเอ้ยจะให้มาขี่กลับกลายเป็นว่าคนนี้อยากจะซ้อนเราซะงั้นเอ้าเออนั่นแหละเพื่อนไปเลยเพื่อนโอ้โหภารกิจสำเร็จเอาชนถังขยะปะน่ะเอ้าแล้วคนนี้คุณกี้ก็เลยบอกว่าเย้ภารกิจสำเร็จไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะสุดยอดเลยนายขอบคุณนายมากเลยนะที่นายรู้จักคุณกี้อ่ะ <laughs> ขี่ขึ้นเขาไปแล้วหนึ่งเออนี่นายขับไปหรือเปล่าเนี่ยใจเย็นนะอย่าเพิ่งขี่ขึ้นเขานะรถเราไม่แรงขนาดนั้นอ้าวยังจะขี่ขึ้นเขาอีก <laughs> ใจเย็นนะรถเรามันไม่แรงขนาดนั้นนายโอ้โหเป็นไงขี่บนพื้นไม่เอาขี่บนเขาไปเลยจ้าเฮ้ยนายเฮ้ยนายเดี๋ยวโอ้โหมาได้ไงเนี่ยสุดยอดเลยนายโอ้โหพาไปสเกิร์ตจริงๆนะเนี่ยโอ้โห ขับลงมาขนาดนั้นได้ไงดีรถไม่คว่ำอ้าวชนชนเสาเอาจะชนคนแล้วนะเอาใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอเคนายขอบคุณมากที่พาคุณกี้ไปซ้อนมอไซค์สวัสดีจ้านี่เธอเธอเป็นฝรั่งหรือเป็นคนไทยอ้าววิ่งเข้าบ้านเลยนี่เธอเธอไม่ต้องกลัวนะนี่เธอกลัวคุณกี้เหรอเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะมาถึงก็ยื่นบัตรให้เลยอ่ะใจเย็นนะนี่เราก็ไม่ได้แต่งตัวดูจนนะเนี่ยมาถึงก็ยื่นบัตรเครดิตให้เลยเหรอเนี่ยแล้วคนนี้พี่นิวก็ถามฝรั่งไปว่าเธอรู้จักอีกี้ปะ you know อีกี้ <laughs> ถ้าเกิดเขาตอบว่ารู้จักนี่ฮาเลยนะเอาล่ะทุกคนคลิปนี้นะคะพี่นิวก็ได้มาทำการแต่งตัวเป็นคุณกี้นั่นเองนะคะจากเพลงท่าทองซาวของยังโอมนะทุกคนนะซึ่งจะบอกว่าตอนนี้คุณกี้กำลังดังมากเลยนะแล้วก็มาช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะครั้งหน้าจะมาแต่งเป็นอะไรหรือว่าจะมาทำภารกิจอะไรก็คอยติดตามกันนะวันนี้ลาไปพร้อมกับคุณกี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บคุณกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตหูจะบอกว่าเธอคนนี้นะแต่งตัวยุคไฮไฟเลยอะสวัสดีจ้านี่นี่เอาผมผมหายนี่เธอสนใจจะมาเป็นเพื่อนกับคุณกี้หรือเปล่าอ่ะมาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ
Don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced.